สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันเองครับ วันนี้อยู่กับสมาชิกใหม่ของเรานะครับ Nissan X-Trail e-Power นะครับ ตอนนี้ก็ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลจากญี่ปุ่นมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดตัวราคาไปเมื่อวันก่อน วันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ฟังนะครับว่า Nissan ตัว X-Trail e-Power มีข้อดีอะไรนะครับเล่าให้ฟังก่อนหลายๆท่านอาจจะทราบแล้วว่าตัว Nissan X-Trail e-Power เปิดราคาด้วยราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เทียบกับ Serena e-Power แล้วราคาแพงขึ้นมาอีกแค่ เก้าพัน บาทเอง ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยนะครับหลายๆท่านนะครับผมเห็นในคอมเมนต์ก็จะบอกว่าโอเคแพงราคาอย่างเงี้ยแพงเกินไปอะไรเงี้ยก็เข้าใจนะครับว่าหลายๆท่านอาจจะชินกับราคาของรถที่นำเข้าจากประเทศจีนแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดมาอธิบายในมุมของตัว X-Trail เองอ่ะ X-Trail เดิมนะครับตัว ที สามสิบสอง รุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเลิกผลิตไปตอนนั้นเนี่ยราคารุ่นท็อปก็หนึ่งล้านหกแสนประมาณล้านหกแสนหกหมื่นแหละที่ผมขายไปนะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับราคาเดิมก็ประมาณล้านหกกว่าแล้วเพราะฉะนั้นราคาใหม่แล้วได้นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็พอดีมาได้สิทธิประโยชน์เรื่องภาษีส่วนหนึ่งของความเป็นที่มันเป็น e-power นะครับก็เลยโดนภาษีไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เหมือนรถจีนนะเขาภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แถมได้รับเงินสนับสนุนอีกด้วยนะครับทำให้ราคาไงเราก็สู้ราคารถจีนไม่ได้อ่ะมาต่อที่รถของเราดีกว่าในส่วนของตัว X-Trail e-Power นะครับเป็นโฉมที่เปิดตัวประมาณช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละแต่ว่ากว่าจะมาถึงบ้านเราได้ขายก็ สอง ปีให้หลังนะครับเพราะตอนนี้มีการ minor change หลายๆท่านก็ทราบกระจังหน้ามีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วอะล้อแม็กเปลี่ยนอะไรพวกนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือ X-Trail ก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันแบบนี้นั่นเองนะครับด้านหน้ากระจังหน้าก็เป็นโลโก้แบบใหม่แบบนี้นะครับที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าเป็นแบบด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับล้อแม็กลายนี้นะครับยังไม่ได้แปะในส่วนของตัวฝาโลโก้ไปให้นะครับล้อแม็กตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับสีนี้เป็นสีออกคล้ายๆสีของตัว Pro ทู เอ็กซ์ หรือ Black Edition นะครับแต่มาพร้อมหลังคาดำแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายหน้าตาแบบนี้ X-Trail e-Force e-Power รีโมทหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถเปิดฝาท้ายแล้วก็ตัวปุ่ม Panic Alarm เรียกหารถนะครับ ลูกเล่นของตัว X-Trail e-Power นะครับเท่าที่ได้ดูมาผมต้องบอกว่ายังไม่ได้สัมผัสอย่างจริงจังนะครับในส่วนของตัว ระบบเปิดปิดจะต่างจากนิสสันรุ่นอื่นๆนะครับในส่วนของตัวปุ่มเนี้ยมันจะไม่ได้เป็นปุ่มด้วยนะครับมันจะเป็นแค่ตัวสัญลักษณ์ซึ่ง เพียงแค่เราสัมผัสมันก็จะล็อกรถสมมุติผมมีรีโมทอยู่นะครับการทำงานคล้ายๆกับตัวรีโมทเดิมเลยเดินมาเปิดประตูรถได้เลยนะครับเมื่อรีโมทเข้ามาใกล้แล้ว และหลังจากเราปิดเราจะล็อกรถเราแค่กดสัมผัสตัวเจ้าสามปุ่มเนี้ยครับ รถก็จะล็อกพร้อมกระจกข้างก็พับไปให้ อันนี้คือลูกเล่นของเขาซึ่งก็ดูทันสมัยขึ้นนะครับ ในส่วนตัวประตูการเปิดจะเหมือนกับ X-Trail เดิมคือจะเปิดแค่คนขับนะครับ จะไม่ได้เปิดบานอื่นด้วย แผงประตูนะครับจะมีความเนี่ยปุ่มสัมผัสปุ่มกดจะมีคล้ายๆ Serena e-Power เพราะว่าเหมือนรูปลักษณ์การออกแบบจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้ สิบ ทิศทางทั้งคนขับและคนนั่งข้าง ปรับเดินหน้าถอยหลังยกน่องยกก้นนะครับ พนักพิงหลังแล้วก็ตัวปรับ Lumbar Support ตัวปรับในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัวปรับเอนหลังอะนะครับ ตัวนี้ ถอยก่อนถอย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 โอเค ด้านข้างมีอะไรบ้างมีระบบเตือนนะครับ ในส่วนของตัวระบบเตือน information แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ปรับความสว่างของตัวเรือนไมล์ปรับความสูงต่ำของตัวระบบไฟหน้า แต่ขึ้นไปลองนั่งหน่อยสิ โทนนะครับก็จะเป็นโทนสีช็อกโกแลต ด้านบนแบบนี้เป็นสีช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ นอกนั้นเป็นสีดำนะครับ ในตัวญี่ปุ่นก็จะมี option ที่ผมเห็นสีเบาะ เบาะสีสีชาครับก็ก็สวยแต่ว่าไม่เป็นไรสีดำก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ในส่วนของตัวปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านนี้กดปุ่ม Push Start คอนโซลจะมีความกว้างนะครับ แล้วก็จอกลางขนาดใหญ่เหมือนกับตัว Serena ที่วางก้งวางแก้วความสูงของตัวคอนโซลกลางรู้สึกจะใหญ่ขึ้นมาสูงขึ้นมาจากตัว X-Trail เดิมนะครับ มี ส่วนเก๊ะนี่เปิดยังไงอ่าโอเค เปิดแบบแยกข้างนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่แหละมันก็จะมีแบ่งเป็นโหมดที่เป็นแบบโหมด normal โหมด snow นะครับ โหมด eco โหมด sport ที่วางแก้วใหญ่จังเลย ลักษณะคันเกียร์เหมือนกับตัวนิสสันคิกนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอแสดงผลกับพวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยฟังก์ชันอาจจะเป็นลักษณะเดียวกับตัวของ Serena นะครับ ก็ในส่วนของตัวปรับเลื่อนเมนูนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปรับ Cruise Control แล้วก็ในส่วนของตัวการตั้งค่าต่างๆ ซึ่งตอนนี้หน้าจอรถนะครับ ยังไม่ได้ผ่านการ พี ดี ไอ ที่เมืองไทย ก็เลยยังมีหน้าจอขึ้นเตือนทุกอย่าง ลองเข้าไปดูมีอะไรบ้างนะครับอันนี้หน้าเตือนลมยาง โอเค ขออนุญาตผมเล่นดูไปด้วยกันกับทุกท่านเลย ระบบเตือนความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเหมือนนิสสันพึงมีนะครับ เตือนการชนด้านหน้า เบรกฉุกเฉิน กล้องรอบทิศทางนะครับ เตือนจุดอับสายตา เตือนคร่อมเลนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ในขณะที่คู่แข่งค่ายญี่ปุ่นของเรายังมีไม่ครบเลย ของเราก็มีมาให้ครบแล้ว การตั้งค่านะครับอยากไปดูระบบต่างๆ ระบบควบคุมสถานภาพการทรงตัว ระบบ อี เอส พี มีให้นะครับ ระบบช่วยผู้ขับขี่ ซึ่งประกอบด้วยที่บอกเมื่อสักครู่นี้ มีระบบเตือนคร่อมเลน เตือนจุดอับสายตาเบรกฉุกเฉิน เตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนความเคลื่อนไหวรอบคัน ระบบเรดาร์ช่วยเตือนขณะถอยหลังนะครับ ระบบเตือนในกรณีที่ขับนานเมื่อยล้าอาจจะหลับใน แล้วก็ตั้งเตือนอุปกรณ์ในส่วนของตัวอุณหภูมิของรถด้วย ระบบ Chassis Control นะครับ ในส่วนตัว X-Trail เนี่ยก็จะมีส่วนตัว Trace Control ซึ่งจะช่วยในตัวที่ก่อนที่เราจะเข้าโค้งครับ บางทีเราเข้าโค้งแรงๆอ่ะอาจจะมีเสียหลักอาจจะมีอาการหน้าที่มันดื้อนะครับ เข้าโค้งแล้วไม่ไปตัว Trace Control ตัวนี้ก็จะช่วยควบคุมทางด้านนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวมาอะไรอีก ในส่วนของตัว แอร์ แอร์ Auto อยู่แล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตามีในส่วนของตัวอุ่นเบาะด้วย ฟังก์ชันญี่ปุ่น บ้านเราจะได้ใช้เมื่อไหร่เนี่ย ได้ใช้ตอนช่วงหน้าหนาวไปเที่ยวเหนือนะครับ ก็จะมีอุ่นเบาะให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอในส่วนของตัวกล้องรอบทิศทางไหนลองเข้ากล้องรอบทิศทางให้ดูซิว่าชัดไหมเห็นลูกค้าบอกไม่ชัด เห็นเห็นคอมเมนต์กันอยู่นะครับ อ่า ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกจากตัวนี้แน่เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดกับเทียบกับรถจีนแล้วครับ ก็ผมว่าเออรถจีนเขาอาจจะคมชัดกว่าละมั้งดูดูแล้ว อ่าจึง โอเคนะครับ แต่ก็ถือว่าเอามาช่วยในการถอยจอดนะครับ เราไม่ได้เอามาถ่ายรูปสวยๆหล่อๆกันเลยเนาะก็ถือว่าเอาไว้ดูให้เราเห็นอุปสรรคที่อยู่รอบคันรถและช่วยให้เราถอยขับขยับไปได้อย่างปลอดภัยก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ กล้องนี้น่าจะไม่น่าจะมีอะไรมองด้านซ้ายได้นะครับ มองด้านหน้าอย่างเดียวได้ แล้วก็กลับมาหน้าเมนูนะครับ ในส่วนของตัวระบบนะครับโหมดการขับขี่เนี่ยด้วยความที่มันเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เราต้องมาคุยกันถึง e-power ตัวนี้เป็น e-power generation ล่าสุดของเราที่เอามาขายกันนะครับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ และในส่วนของมอเตอร์ล้อหลังเนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า รวมกันแล้วถ้าเกิดนับมอเตอร์หน้าหลังรวมกันก็คือ สามร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ และแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเวลาเราวัดบน dyno test นะครับ แรงม้าที่มันจะรวมลงมาลงพื้นเนี่ยมันจะไม่เท่านี้หรอกเพราะว่ามันมันไม่ได้รวมว่าหน้าหลังรวมกันเป็น สามร้อยสี่สิบ แต่ว่าใช้งานจริงน่าอยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ แรงม้านะครับ และในส่วนของตัวเครื่องปั่นไฟของ e-power เราเนี่ยตอนนี้ใช้เป็นเครื่อง เค อาร์ สิบห้า ดี ดี ที นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Turbo ซึ่งลูกค้าก็หลายท่านสงสัยว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ e-power เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องเทอร์โบเลยใช้เครื่องธรรมดาปั่นไฟก็ได้ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็น e-force เนี่ยเราใช้พละกำลังแรงม้าส่งที่ล้อทั้งหน้าและหลังนะครับ เพราะนั้นเนี่ยรถคันนี้จะเน้นใช้สมรรถนะในการขับขี่เป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเทอร์โบมันจะ boost มาเร็วทำให้ปั่นไฟได้เร็ว และเวลาปั่นไฟได้เร็วแบตเตอรี่เต็มเร็ว เครื่องยนต์ก็จะหยุดการปั่นไฟได้เร็ว เพราะนั้นข้อดีคือทำให้ประหยัดน้ำมัน ต่อให้มันแรงนะครับ ในส่วนของตัวพวกคลิก หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าเซเลน่าหนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เพราะว่าเป็นแค่ขับเคลื่อนล้อหน้า ในขณะที่ X-Trail ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เน้นความเกาะถนนสมรรถนะ และแรงม้าที่มอเตอร์ทั้งหน้าและหลังรวมแล้ว สามร้อยสี่สิบ แรงม้า ต้องการการปั่นไฟให้ส่งกำลังได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องเทอร์โบกลายเป็นว่าเครื่องเทอร์โบทำให้เราปั่นไฟได้เร็วและประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันถ้าผมจำไม่ผิดที่อาจารย์ท่านบอกมาก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตรนะครับ ยังไงเดี๋ยวเอามากลับมาที่ในส่วนของตัวการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ เมนูโหมดการขับขี่ที่เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะไปเตือนหน้าจอ อย่างที่บอกรถคันนี้ยังไม่ได้เช็คอะไรเลย มันก็ยังโชว์อยู่แบบนี้นะครับ โหมดการขับขี่แบ่งเป็นอะไรบ้างก็คือเจ้าตัวโหมดนะครับ หมุนทางด้านนี้หมุนหมุนหมุนมันก็จะไปขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ หมุนซ้ายหมุนขวา ขอกลับมาตรงนี้ก่อน โหมดนะครับ โหมดการขับขี่ตัวนี้ก็คือออฟโรดนะครับ สายลุยสายเข้าป่าก็ใช้ออฟโรดได้เลย โหมด snow นะครับ บ้านเราหิมะไม่ตกแต่ว่าพื้นที่มันมีความลื่นไถลนะครับ ทางลูกรังทางไหลก็สามารถใช้โหมด snow ได้ แต่ถ้าเกิดใช้งานปกติก็เป็น auto เขาก็จะคำนวณแปรผันการส่งกำลังที่ล้อหน้าหลังให้เอง และในส่วนตัว Eco นะครับ ก็เน้นประหยัดพลังงานนะครับ และโหมดสปอร์ตก็ใช้การอัตราเร่งพละกำลังสูงสุดเลย แล้วก็การเกาะถนนดีเยี่ยมเพราะเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย ด้านนี้มีโหมด อี วี นะครับ แล้วก็ตัว e-pedal ที่ช่วยควบคุมการขับขี่ด้วยเท้าเดียว แอร์นะครับ แอร์อุณหภูมิ แยกซ้ายขวา auto นะครับ มีแอร์ตอนหลังด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวบนพวงมาลัยนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ โหมดไฟหน้าเป็น auto ด้วย รุ่นนี้เป็น auto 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 อ่ะตั้ง auto ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ Cruise Control เป็น Intelligent Cruise Control นะครับ แปรผันตามความเร็ว แล้วก็กะระยะห่างจากคันหน้าได้ด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ออปชันจะเป็นคล้ายๆกับตัว Serena e-Power เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านบนนะครับ กระจก Panoramic Sunroof นะครับ ก็นี้ปิดผ้าม่านก่อน แต่ถ้าเกิดจะเปิดก็เปิดแค่ในส่วนของตัวม่านเดี๋ยวเวลาขับกลางคืนนะครับ จะช่วยเพิ่มความโปร่งให้กับผู้โดยสารที่อยู่ทางด้านหลังด้วย ขออนุญาตเปิด เออผมชอบเปิดนะครับ แต่ถ้าเกิดแดดร้อนอย่าไปเปิดนะครับ หัวร้อนกันพอดี ด้านหลังนะครับ การออกแบบเนี่ยก็เป็นลักษณะของเบาะพับ หกสิบ สี่สิบ นะครับ มีความเป็น Theater Seat เหมือนตัว X-Trail ที่ผ่านมา ด้านหลังนะครับมีแอร์ตอนหลังนะครับ ซึ่งแอร์ตอนหลังของตัว X-Trail เนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ แบบนี้แล้วก็มีช่องชาร์จให้ด้วย เวลานั่งนะครับเนี่ยถ้าเกิดผมเปิดไม่สุดไม่เป็นไร โอเค เบาะพับได้เหมือนเดิม ลักษณะของการพับเบาะจาก X-Trail เดิมถึง X-Trail ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ ด้านหลังก็จะเพิ่มเติมมีในส่วนตัวม่านบังแดดให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดติดฟิล์มแล้วยังไม่มืดพอก็มีม่านส่วนตัวช่วยลดความร้อนให้ได้ด้วยนะครับ แบบนี้ โอเคอึ๊บ ขึ้นมาขึ้นมาโอเค ประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่องวางของ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อ ฝาถังน้ำมันนะครับเราจะเปิดตรงด้านนี้เลยนะครับไม่ได้มีที่เปิดจากด้านใน แล้วระบบ kick sensor นะครับก็แหย่เท้าเข้าไปด้านล่าง ฝาท้ายเปิดให้แบบนี้ เบาะนะครับลักษณะการต้องเอาถ้าเกิดเราจะเดินนั่งเนี่ยต้องเอาตัวนี้ออกตัวแผงบันบังสัมภาระท้ายนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีไม่ได้ใช้งานเราก็พับให้มันเรียบๆไปได้เลยนะครับสำหรับการวางของนั่นเอง แบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับมาอยู่ทางด้าน นี้แล้วนะครับอยู่ทางด้านใต้นี้ นี่นี่อยู่นี่ขออนุญาตไม่ยกออกมาโอเค แล้วก็มีชุดปะลมยางให้นะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไรผมเปิดแล้วไม่ได้มีแม่แรงให้นะครับเพราะเป็นชุดปะลมยางมาให้แทนเรียบร้อยแล้ว เออ พอดีว่ารถคันนี้มีขายลูกค้าซื้อแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวคันนี้จะไม่อยู่ก็เลยมารีวิวให้ดูแบบด่วนๆไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการนำเสนอในส่วนตัวแคมออปชั่นในส่วนตัวรถนะครับถ้ารายละเอียดเชิงลึกผมมีอะไรเพิ่มเติมจะรีบมาอัปเดตให้ในคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็แคมเปญโปรโมชั่นตอนนี้สำหรับใครที่อยู่ในช่วงงาน Motor Expo นะครับสำหรับ X-Trail นำเข้าจากญี่ปุ่นเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้น หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าเก่านิสสันลงทะเบียนรับส่วนลดอีก สองหมื่น บาทและพิเศษสุดถ้าเกิดใครใช้ X-Trail โฉมก่อนมานะครับลงทะเบียนเพิ่มเนี่ยจะได้รับแพ็กเกจ Safe Safe ดูแลรักษาฟรี ห้า ปีด้วย Platinum Package Safe Safe นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสนใจแคมเปญโปรโมชั่น X-Trail ก็สามารถแอดไลน์หาผมได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ นะครับคลิปนี้ขออนุญาตตัดจบไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตถ้าเกิดเริ่มมีรถมาหรือผมได้ไป test drive ไปสัมผัสกับรถคันนี้มากขึ้นนะครับจะทำคลิปรีวิวเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ